สาวน้อยคนนี้ทำหน้าตลกตลกๆต่อหน้าพ่อทุกวัน เพื่อให้พ่อยิ้มสักครั้ง เพราะตั้งแต่เธอจำความได้ พ่อไม่เคยยิ้มให้เธอเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอทำหน้าตลกขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้พ่อกลับยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอ ตั้งแต่นั้นมา เธอก็ไม่เคยกวนพ่อ ไม่เคยสร้างปัญหาให้ใคร มีเพียงรอยยิ้ม และใบหน้าตลกตลกๆที่เธอตั้งใจให้พ่อหัวเราะทุกวัน แต่ในวันเกิดครบรอบ สิบแปด ปี เมื่อเธอสวมกิโมโนสวยงามออกมาให้พ่อดู พ่อหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป ทว่ารอยยิ้มนั้นกลับค่อยๆเลือนหายไป แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า ก่อนจะกระซิบว่า หวังว่าสักวันจะได้เห็นน้องสาวของลูกใส่กิโมโนตัวนี้บ้าง เมื่อเห็นพ่อเศร้า เธอจึงทำอย่างที่เธอทำมาตลอด ทำหน้าตลกแล้วกดถ่ายรูปกับพ่อ แต่ครั้งนี้แทนที่พ่อจะหัวเราะ เขากลับดุเธอทำให้เธอชะงัก และเงียบลงทันที และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้ว่าไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่มีวันแทนที่น้องสาวของเธอได้เลย